เลิกดีกว่า มีแต่ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาดูคำศัพท์ที่สำคัญในการเล่นเกมการ์ดโปเกมอนกัน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเหมือนกับพี่ชิของเรา เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาดูคำแรกเลยดีกว่า คำแรก Active Pokemon คำที่ 2 Bench Pokemon คำที่ 3 ฟังเสียงครับ
Discard pile.
อย่างที่ได้ยินไปนะครับ Discard Pile ถ้าเทียบกับเกมการ์ดยูกิมันก็หมายถึงสุสานก็คือการ์ดที่เราใช้แล้วเนี่ย เราจะทิ้งมันเนี่ยลงในช่อง Discard Pile ส่วนคำข้างๆคือคำว่า deck นั่นก็รู้อยู่แล้วคือ deck คืออะไรก็คือกองการ์ดของเราอะชุดการ์ดของเรา ซึ่งเกมการ์ดโปเกมอน 1 deck มี 60 ใบ โอเคนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจ Active Pokemon ก็คือโปเกมอนที่อยู่ทางด้านหน้า จากในรูปนี้ก็คือ อีวีนั่นเอง ส่วน Bench Pokemon ก็คือโปเกมอนที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยม หรือจะเรียกว่าเป็นตัวสำรองก็ได้เป็นโปเกมอนสำรอง ส่วนการ์ด Energy ที่อยู่ด้านล่างเนี่ย ตรงนั้นคือการ์ดที่อยู่ในมือของเรา ส่วนการ์ดกองการ์ดทางด้านขวามือ ตรงนั้นคือ deck ของเรา และข้างล่าง deck ของเราจะเป็น discard อะไรนะ pile discard pile หรือสุสานของเรานั่นเอง โอเคนะครับ ถ้างั้นเราไปดูคำศัพท์คำต่อไป คำแรก flip a coin flip a coin เนี่ยหมายถึงโยนเหรียญ1ครั้ง ถ้าเขาจะให้เราโยนเหรียญ2ครั้งหรือ3ครั้งเนี่ย เขาจะไอตรงเห็นตัว A ไหม A ก็จะเปลี่ยนเป็นเลข2หรือเลข3ซึ่งในคำเนี่ยประโยคเนี่ยจะเจอในพวกเบสิกโปเกมอนบ่อยส่วนคำที่2เนี่ยแนะนำให้ฟังเสียง
If heads. If tails.
ก็คือออกหัวหรือออกก้อยนั่นเอง ส่วนคำที่3 your opponent อันนี้ก็คือฝ่ายตรงข้ามของเรานั่นเอง ส่วนคำที่4 discard ก็คือทิ้งการ์ดแค่นั้นเองครับ และมีตัวอย่างมาให้ดูด้วย อย่างเช่นการ์ดกาโอกาเอ็นถ้าโจมตีแรกเนี่ยเขาบอกว่า Active Pokemon ของฝ่ายตรงข้ามเราเนี่ย จะติดสถานะ burn ก็คือเผาไหม้นะ หมายความว่าเมื่อเราติดการ์ด Energy ไฟ และการ์ด Energy อะไรก็ได้อีกหนึ่งใบทำ 30 damage และ Active Pokemon ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ย จะติดสถานะ burn ส่วนท่าโจมตีที่ 2 ของกาโอกาเอ็นนั้น เขาบอกว่าติดการ์ด Energy ธาตุไฟ 2 ใบ และ Energy ธาตุอะไรก็ได้อีก 1 ใบ โดยเขาบอกว่าจะต้องโยนเหรียญ 2 ครั้ง เห็นไหม Flip two coin โยนเหรียญ 2 ครั้ง การโจมตีนี้ทำ1 100 damage ตามจำนวนแต่ละครั้งที่ออกหัว หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเราโยนเหรียญ2ครั้ง ถ้าทั้งสองครั้งนั้นออกหัว กาโอกาเอ็นเนี่ยจะทำ damage ได้ถึง 200 damage แต่ถ้าออกหัวเพียงแค่ครั้งเดียว ก็จะทำ 100 damage แต่ถ้าไม่ออกหัวเลยทั้งสองครั้ง ก็จะทำ0 damage นั่นเองครับ คำแรก
Attack.
โจมตีนั่นเอง ส่วนคำที่สองอ่านว่า
Attach. Attach.
แปลว่าแนบ ก็หมายถึงการ์ดที่แนบกับการ์ดโปเกมอน เช่นการ์ด Energy เช่นโปเกมอนบางตัวเนี่ย การโจมตีของมันเนี่ยจะบวกตามการ์ด Energy ที่ติดอยู่กับโปเกมอนตัวนั้น เช่นการ์ดลูนาล่า การโจมตีนี้ทำ 40 damage ตามจำนวนการ์ด Energy ที่ติดกับหรือแนบกับการ์ดลูนาล่า เช่นเราติดการ์ด Energy ให้ 2 ใบ ก็จะเป็น 40คูณ2ก็จะทำ 80 damage นั่นเอง ส่วนคำที่ 3 Search คือค้นหา ส่วนคำสุดท้าย Draw card คือการจั่วการ์ด
Switch.
การสวิตช์คือการสลับที่ เช่น สลับที่กันระหว่าง Active Pokemon กับ Bench Pokemon
During.
จะเจอในประโยคที่ว่าในระหว่าง turn ของคุณหรือ turn ของฝ่ายตรงข้าม แค่นั้นเอง ซึ่งคำต่อมาออกเสียงว่า
Each.
ซึ่งไม่ได้แปลว่ากิน แต่แปลว่าแต่ละ เช่น แต่ละครั้ง แต่ละใบ ถ้าดูตัวอย่างจากการ์ดกาโอกาเอ็นเนี่ย ในท่าโจมตีที่2เนี่ยเขาบอกว่าโยนเหรียญ2ครั้ง การโจมตีนี้ทำ100 damage ในแต่ละครั้งที่ออกหัว ส่วนคำสุดท้าย
Hand.
มออือมือ
Choose.
เลือก ส่วนคำต่อมา random คือการสุ่ม
Reveals.
เปิดเผยก็คือให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยดูการ์ดในมือของเรา หรือการ์ดที่เราจั่วขึ้นมา
Shuffles.
คือการสับ deck ของเรา
ประโยคสุดท้ายอ่านว่า
Don't apply weakness and resistance for benched Pokemon.
โดยไม่คำนึงถึงความอ่อนแอและความต้านทานของ
Benched Pokemon.
ซึ่งการ์ดโปเกมอนบางใบมีความสามารถพิเศษ สามารถโจมตีใส่โปเกมอนสำรองได้ ซึ่งเราจะไม่นำค่าความต้านทานหรือความอ่อนแอมาใช้ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์และขอขอบคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ